สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมในนามของบริษัทเอเชียนโอท็อปเน็ตเวิร์กอยู่ที่วัดป่าแดงตำบลแม่หลวงอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ อยู่กับ พระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสนะครับ พระอาจารย์ พิษณุสุทธิมโนครับนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
เจริญพรโยม
ครับ
เจริญพรนะโยมนะ
ครับ สืบเนื่องจาก บริษัทเอเชียนโอท็อปเน็ตเวิร์กได้มีโอกาสนำสินค้ามาถวายให้กับ พระอาจารย์นะครับ ได้ฉันนะฮะเนื่องจากพระอาจารย์ก็ป่วยเป็นโรคหลายโรคด้วยกันนะครับ ก่อนที่จะมาพบกับบริษัทสินค้าของบริษัทเอเชียนโอท็อปเน็ตเวิร์กก็อยากจะให้ พระอาจารย์นะครับได้เล่าความเป็น ความเป็นมาเป็นไปสักนิดหนึ่งว่าได้มีโอกาสมาพบกับผลิตภัณฑ์ของบริษัท เอเชียนโอท็อปเน็ตเวิร์กได้อย่างไรนะครับนมัสการครับอีกครั้งครับพระอาจารย์ครับ
เจริญพรโยมตอนที่จะมาเจอกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็รู้จักกับโยมมิ่งสิทธิ์หรือโยมล่า
ครับ
ก่อนตอนนั้นโยมล่าก็โทรมาหาอาตมา
ครับ
ว่าจะชวนอาตมาไปที่ นิมนต์อาตมานะไปที่บ้าน
ครับ
ที่บ้านโยมล่าตอนนี้อาตมาก็ได้ไปที่บ้านโยมล่าพอดีไปเจอกับ ท่านประธานโยมประธานนะ
ครับ
ก็เลยแนะนำสินค้า ตัวนี้ให้อาตมามี ย่านางแล้วก็มีอะไรนะ
แฮปปี้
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 ครับ
เออแฮปปี้นี่ โยม <coughs> ประธานถวายอาตมามาอยู่หนึ่งลัง
ครับ
อาตมาพ่ออาตมาอาภาพอยู่
หนึ่งลังนั้นมีกี่กล่องมีกี่ขวดครับ
มี มี อยู่
สามสิบ
สามสิบสามสิบขวด
สามสิบขวด
ครับ
อันนี้อาตมาก็อาพาธอยู่หลายโรคก็กันหลาย
เป็นโรคอะไรบ้างครับผม
มีโรคแรกก็หัวใจ
มีโรค
โรคหัวใจ
หัวใจ
หัวใจต่อมาก็เป็นเบาหวาน
เบาหวาน
ความดัน
ความดัน
สามละ
เกาต์
สี่แล้วครับ
เกาต์
ริดสีดวง
ริดสีดวง
ห้า
กระเพาะอาหาร
กระเพาะอาหาร
ลูกหมากโต
ลูกหมากโต
แล้วก็ <coughs> อะไร
ไขมัน
ไขมัน
อุดตันในเส้นเลือด
ไขมันในเส้นเลือด
ไขมันในเส้นเลือด
แล้วก็โรคสุดท้ายคือไตเสื่อม
ไตเสื่อมโอ้เก้าพอดีครับ
เก้าโรคพอดีเลยเก้าโรค
เก้าโรค เก้าโรค
ครับผม
อันนี้ก็ฉันยามาอยู่ก็หลายบริษัทแล้วที่เขาเอามาถวายให้บ้างขายให้บ้างอะไรบ้าง
อืม
รู้ข่าวว่าบางบริษัทเนี่ยฉันมาเป็นปีเลยใช่ไหมครับ
ก็ซื้อ แล้วเป็นปี
อืม
ก็ดีขึ้นมาหน่อยก็พอฉันนานๆไปก็กลับมาเหมือนเดิม
ที่ว่ากลับมาเหมือนเดิมเนี่ยคือโรค
อืม
คือโรคเบาหวาน
เบาหวาน
อ๋อ
เมื่อก่อนนี่ก็เดี๋ยวนี้ก่อนที่จะมาฉันยาแฮปปี้ตัวนี้เบาหวานจะมาขึ้นอยู่สี่ร้อย
โอ้
โอ้สี่ร้อย
ขึ้นอยู่สี่ร้อย
สี่ร้อย
สี่ร้อยเหรอ
ก็เลยหมอไปที่โรงพยาบาลหมอก็จะให้ฉีดยาแล้วเอายามาฉีดเพราะอาตมากลัวเข็มเลยไม่ไป
ฮะ ครับ
ไม่ไปรับยาฉีด
อ่า
ก็เอ๊ะมาคิดว่ายังไงนะสี่ร้อยก็ลองมาอยู่วัดดูไม่ลองไม่ไม่ฉันยาดูยาหมอที่ให้นะพอฉันไปมันน้ำตาลมันก็ไม่ลดนะ
ครับ ครับ
ไขมันก็ไม่ลดอะไรก็นั้นไม่ดีขึ้นเลย
อืม
ครับ
ก็เลยหยุดทานยาโรงพยาบาล
อ่า
ก็ไปคลินิก
ไปคลินิก
ไปคลินิก มันก็น้ำตาลมีอยู่สี่ร้อยพอดีก็โยมล่าก็โทรมาเนี่ยโยมมิ่งสิทธิ์โทรมา
ครับ
นะก็ไปที่บ้านโยมล่าก็ไปเจอพบกับประธานนะนะ
ครับ
ประธานก็ได้ถวายแฮปแฮปปี้เนี่ยมาเนี่ย
ครับ
อาตมาก็มาฉันอยู่ห้าขวด
ครับ
ห้าขวดทีนี้ก็กลับไปที่คลินิกหมอบัญชา
ฮะ
ไปตรวจดูมีเบาหวานลดลงเหลือร้อยยี่สิบอ่ะมันน่าอัศจรรย์
โอ้โห
ร้อยยี่สิบเลย
นะโยมนะ
ท่านผู้ชมครับ
มันมันมันอัศจรรย์
อืม
จากสี่ร้อย
เหลือเกิน
ครับ เอ
อืม่
อ ฉันไปห้าขวด
ห้า ห้าขวดเล็กกันเนี้ย
เหลือร้อยยี่สิบ
ห้าขวด ร้อยยี่สิบ
โอ้ร้อยยี่สิบ
และครั้งสุดท้ายเมื่อไม่กี่วันมานี้
ครับ
ไปตรวจอีกเหลือร้อยสิบแปด
เหลือร้อยสิบแปด
อ๋อร้อยแปดอีก
หมอก็ว่าปกติแล้วทีนี้
โอ้โห
สบายแล้ว เรื่องความดัน
แล้วความดันแล้วครับ
ความดันดี
ความดันดี
อืม
ยกให้ความดันนี่
โอ้โห
อ๋อยกดันยกให้เลยใช่ไหม
หมอไม่ให้ยามาเลย
โอ
โอ้หมอไม่ให้ยา
้
บอก
เลย
ครับ
ปกติ
อืม
ไม่ให้ยามาฉันแล้ว
ครับ
ทีนี้อีกโรคหนึ่งที่อาตมาปวดคือโรคเกาต์
ครับ
โอ้นี่ยานี่ทุกชนิด
เออ
อืมโรคเกาต์
เกือบจะทั่วประเทศไทยแล้วมั้ง
โอ้
โอ้มันปวดทรมาน
ฮะ
ครับผม
เรื่องการรับประทานเรื่องฉันอะไรนี่ก็ต้อง
ระวัง
ระวัดระวังใช่ไหม
อืม
ครับ
อย่างเช่นนอ
หน่อไม้
เครื่องในสัตว์
ข้างในสัตว์สัตว์ปีก
อะไรว่า ของหมักของดองฉันไม่ได้พอทานแฮปปี้เข้าไปแล้วเชื่อได้เลยนะตอนนี้อาตมาฉันหน่อไม้ได้แล้ว
อ๋อ หน่อไม้นะโอ
โอ
ไม่ปวด้
้แสดงว่า
ไม่ปวดด้วยโอ้
เออ
สุดยอด
เออเห็นไหม
โอ้ครับ
โอ้มันไม่น่าเชื่อนะ
อืมไม่
ครับ
เมื่อก่อนเราว่ายานางชีวคมดีอยู่แล้วมาเจอตัว
ครับ
โอ้ย
นี้โอ้โห
อืม
ไม่น่าเชื่อนะ
ครับ
อืม
อืม
มันกลับดีขึ้นมาแต่ตอนนี้โยมได้เอาย่านางตัวนี้มาให้อาตมานะ
ครับ
อืม
ครับ
นี่เพิ่งฉันไปได้ขวดหนึ่ง
ครับ
มีความกระปี้กระเป๋าเหมือนกัน
อืม
นี่ดีนะ
ครับ
ครับ
ว่าถ้าพบผลิตภัณฑ์ตัวนี้อาตมาว่าดีถูกนะ
ครับ
ก็อยากจะแนะนำให้ญาติโยมเอาไปทานดูนะ
ครับ ครับ
คงใครที่เป็นป่วยเป็นโรคอย่างอาตมาเนี่ยเก้าโรคนะลองเอาแฮปปี้และย่านางตัวนี้ไปทานดู
ครับ
ให้เวลาสามวันนะ
อืม
เวลาสามวัน
เวลาสามวัน
สามวัน
แล้วมันจะรู้สึกความเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเรา
โอ้ ครับ ครับ เอ่อ พี่มิ่งสิทธิ์ครับ
ครับผม
ในฐานะที่พี่มิ่งสิทธิ์ก็อยู่ที่นี่คลุกคลีกับ เอ่อ พระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์เนี่ย ดูรู้สึกว่าความเปลี่ยนแปลงของพระอาจารย์นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เมื่อก่อนนะพระอาจารย์เรี่ยวแรงไม่ค่อยมีเนาะพูดจาก็ไม่ฉะฉานเสียงก็แหบ
ฮะ อ่า ครับ
อ่าตั้งแต่ได้ดื่มเอ่อได้ฉันตอนนี้เข้ามาแล้วประมาณสักสามอาทิตย์ก็จะได้แล้วครับที่ผ่านมานี่ตอนนี้รู้สึกผิวพรรณหน้าตาก็เปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลผิวคือผิวใสขึ้นนะเนาะ
ครับครับ อ๋อ ครับ ครับครับ
อ่าแล้วก็พูดจารู้สึกว่าฉะฉานดี
อืม
อ่าฟังชัดเจน
ครับ
อ่าผมก็เลยว่าเออน่าจะเป็นบุญกุศลของอาจารย์นะเนาะ
โอ้ครับผม
ที่ได้มาพบมาเจอตัวนี้ครับ
ครับผม
ยังไงก็ผมก็ต้องขอขอบคุณท่านประธานครับที่ได้มีโอกาสมา
ครับ
นำผลิตภัณฑ์ตรงนี้มาถวายอาจารย์นะ
ครับผม
หน้าที่ให้อาจารย์จะได้มีกิจนิมนต์มีอะไรทำกิจของสงฆ์ต่อไปในอนาคตนะครับและจรรโลงในด้านศาสนาด้วยนะครับเนาะ
ยินดีครับยินดีครับครับครับขอบคุณมากครับ
ครับขอขอบคุณนะ
ยินดีครับเอ่อพี่ทักษิณครับ
ครับผม
ได้ยินกับหูเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
คำที่พระอาจารย์ให้สัมภาษณ์
ก็คือตอนแรกเราก็เราขายยานางอยู่เนาะ
ครับ
แล้วก็มันดีที่สุดแล้วใช่ไหมล่ะครับ
คือย่านางก็ดีอยู่แล้ว
ใช่แต่ว่าที่พระอาจารย์มาฉันก่อนมันคือตัวแฮปปี้
อ่า ครับ
ใช่ไหมวันนี้ผมเดินทางมาเพื่ออยากรู้จากปากของพระอาจารย์เอง
อืม
เพราะว่าได้ยินแต่ผู้กองเล่าให้ฟังว่า
ครับ
แฮปปี้ช่วยลดเบาหวานได้
ครับ
อืมมันก็น่าต้องไปฟังเองผมก็ตัดสินใจเดินทางจากโคราชขึ้นมา
อืม
นะครับก็มาเจอพระอาจารย์ว่าน้ำตาลจากสี่ร้อยกว่าเนี่ยกินไปแค่ห้าขวดใช่ไหมครับ
ห้าขวดครับ
ห้าขวดขวดที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เนาะ
ครับ
แล้วน้ำตาลมันลดมาเหลือร้อยยี่สิบเนี่ย
อืม
แล้วปัจจุบันนี้ทั้งความดันทั้งเบาหวานทั้งโรคไตโรคอะไรต่างๆท่านก็บอกดีหมดเลยแล้วผิวพรรณวรรณะก็โอเคได้จากปากของท่านเองนะครับวันนี้
ครับ ครับ
มั่นใจกับ
อืม
สมาชิกที่เราได้ฟังที่ผมบรรยายหรือท่านผู้กองกับสัมภาษณ์พระอาจารย์อยู่ตอนนี้เนาะ
ครับ
เราคงคงจะเห็นหน้าละมั้งเนี่ยเนี่ยคุณชื่ออาจารย์อะไรชื่อ
มิ่งสิทธิ์
มิ่งสิทธิ์หรือชื่อล่าเนาะ
ครับ
แต่ใน วี ซี ดี เราจะเคยเห็นชื่อล่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่มีปัญหาสุขภาพที่เราเคยรู้กันใช่ไหม
ครับ
ของของพี่ล่าเนี่ย
เป็นเป็นมะเร็งครับ
สุขภาพเกี่ยวกับ มะเร็งจมูกใช่ไหมในโพรงจมูกใช่ไหม
ครับ
ใช่เรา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 เคยเห็นเห็นวีดีโอของท่านอยู่แต่เนี่ยนี่คือตัวจริงเสียงจริงว่าทำไมท่านถึงต้องมาอยู่กับผู้กองหรือว่า
ครับ
ต้องใช้สินค้ายะนางกับไอตัวแฮปปี้ตัวใหม่ของเราตัวนี้
ครับ ครับ
ก็เพราะว่าจุดที่สุขภาพนะครับเนาะ
อืม
นั่นแหละก็เลยก็เลยเกิดความมั่นใจทั้งสองท่านนะครับตอนนี้ทั้งอาจารย์ล่ากับพระอาจารย์
ครับ
ผมก็อยากให้สมาชิกที่ฟังผมอยู่ตอนนี้ก็คือขอให้มั่นใจครับว่าสินค้าเราไม่ธรรมดาเลยน่าจะเดินตลาดได้ดีที่สุดทั้งสองตัวนะครับเนาะน้องผู้กองเนาะ
ครับ ทีนี้ทีมงานของพี่ทักษิณทั่วประเทศณขณะนี้
ครับ
คิดว่าจะเชิญชวนทีมงานของพี่ทักษิณเนี่ย
ครับ
นะครับเข้ามาทำงานกับบริษัทของเราเนี่ยด้วยความมั่นใจแล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นมากน้อยเพียงใดลองบอกทีมงานทางบ้านสิครับ
คือมั่นใจครับ
อืม
เพราะว่าก่อนที่จะขึ้นมาเนี่ยเราก็ได้ทดลองได้ใช้ได้สัมผัสมาอยู่แค่ไม่กี่วันครับผมใช้ทดลองอยู่ประมาณสักหกเจ็ดวันเองนะยอดซื้อมันแค่สี่ห้าวันหกวันเนี่ยมันดูจากยอดที่ผู้กองเล่ามาเนี่ย
ครับ
มันขึ้นไปตั้งสามแสนกว่าบาท
ครับ
แค่แค่ไม่กี่วันเองนะครับ
ครับ
แล้วผมก็อยากมาดูว่าคนป่วยที่กินก่อนเราเนี่ยก็มาเจอกลุ่มทางเชียงใหม่แล้ววันนี้ก็เราจะจัดประชุมคนเป็นหลักหลักร้อยนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมหลังจากที่เราบรรยายเสร็จเนี่ย
ใช่ครับ
สัมภาษณ์เสร็จเราก็เดินทางไปประชุม
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
คนรอเราอยู่เป็นร้อยเลยตอนนี้
ครับ
เมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้นอนเลยใช่ไหม
เออ
คนเข้าทยอยเข้ามามาพบผู้กองพบพอรู้ว่าประธานเข้ามาผมเข้ามาคนก็เข้ามาเต็มเลยครับ
ครับ
สี่สิบห้าสิบคนเนี่ยอะไรเกิดขึ้นกับ
ครับ
อำเภอฝางเป็นอำเภอที่สูงแล้วไกลมากเลยผมขึ้นมาเห็นมันใช่ธุระ ลำบากมากเลยนะมันเส้นทางมันคดเคี้ยวนะครับเนาะ
ครับ
แต่ว่าตรงนี้ก็ขายดีใช่ไหม
อืม
ในเมื่อไกลสุดสูงสุดยังมีคนซื้อใช่ไหม
ครับ
เราทางอีสานทางใต้ทุกทุกประเทศเนี่ยน่าจะเป็นของเราหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับโอ้
ผมมั่นใจว่าเราจะดึงสายงานทุกจังหวัดทุกภาคนะครับแม้จะค่ายอื่นหรือจากบุคคลที่ยังไม่เป็นสมาชิกของเราเนี่ย
ครับ
อยากเชิญชวนเนาะผู้กองเนาะ
ครับใช่ครับ
เนาะขอให้พี่ราชช่วยเชิญด้วยครับให้ยันอีกสักครั้งหนึ่ง
ครับผม ก็จากประสบการณ์ที่พี่ทักษิณเล่ามานะครับผมฐานะก็เป็นผู้ ร่วมธุรกิจมาด้วยกันและร่วมใช้สินค้าผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาก็ เป็นระยะเวลาก็ประมาณเกือบเดือนแล้วนะ
ครับ
ก็รู้สึกว่ามันก็ดีนะครับว่ากินดื่มเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเราตอนแรกอาจจะปรับปรุง ร่างกายเราก่อนนะอย่าเพิ่งไปตกใจฮะทุกคนนะครับ ที่ดื่มเข้าไปตอนแรกๆสามวันสี่วันแรกเนี่ยจะมีอาการไม่ว่าท่านจะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่มันจะสแกนโรคในร่างกายของท่านให้เห็นทันตาเห็นนะครับถึงแม้ว่าท่านจะไม่เคยไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลก็ตามนะครับ ดื่มเข้าไปประมาณสัก สองวันถึงสามวันแรกครับจะแสดงอาการให้เห็นทันทีอย่างเช่น มีเลือดสารเคมีในเลือดนะครับมันก็จะขึ้นผื่นหรือผิวพรรณจะมีคันหรือจะมีผื่นตามผิวหนังนะครับ อ่าบางทีก็เหมือนกับแมลงมาไต่แขนเราเนี่ย
อืม
นั่นก็คืออาการของเลือดเป็นพิษอย่างผมก็เหมือนกันนะครับเลือดเป็นพิษ แล้วก็ผู้ที่เป็นเกาต์ก็จะปวดตามที่ท่านเคยปวดมา
อืม
อืม
แต่จะปวดมากปวดน้อยก็อยู่ที่กับการที่ร่างท่านได้ได้ดื่มฮะ
อืม
ดื่มดื่มมากก็จะขับออกมานิดหนึ่งถ้าดื่มเยอะก็จะขับออกมามากเพราะฉะนั้นช่วงแรกๆก็ดื่มสักนิดๆนะฮะสักครึ่งฝาประมาณครึ่งฝานี่นะครับ
อืม ครับ
เอ่อก็จะขับออกมาไม่มากเพราะฉะนั้นคนที่ยังไม่เคยเป็นอะไรยังไม่เคยตรวจร่างกายลองลองมาใช้ตัวนี้นะครับว่า ร่างกายของท่านมันผิดปกติตรงไหนหรือเปล่าแค่ดื่มประมาณสามวันท่านก็จะรู้ผลนะครับเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนครับที่ยัง สนใจทางด้านสุขภาพก็ดีร่างกายของเราจะสมบูรณ์แข็งแรงได้ยังไงก็ทดสอบตัวนี้ครับ
อืม
หลังจากที่เห็นผลทันตาท่านต้องดื่มต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะขับสารพิษสารเคมีและร่างกายออกให้หมด แล้วสุขภาพของท่านก็จะสมบูรณ์แข็งแรง
อืม
เหมือนกับผมที่นั่งอยู่ตรงนี้ครับรอดตายเป็นด้วยโรคมะเร็งมาแล้วตอนนี้ก็ภาวนาตัวเองก็ก็อยากจะให้คนที่ได้ดื่มได้กินตัวนี้ได้หายเจ็บหายจนหายป่วย
อืม
เพื่อความสุขของมวลชนนะครับนะจะได้ช่วยๆกันนะครับยังไงก็ขอขอบคุณ
ครับผม อืม
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะฮะก็คือแฮปปี้ย่านางแล้วก็ Enjoy นี่สำหรับ คนทั่วไปก็เชิญท่านมาทดสอบทดลองได้ตัวของท่านเองนะครับขอบคุณครับผม
ครับ ท่านผู้ชมครับ นี่ก็เป็นเคสตัวอย่างหนึ่งเคสนะครับ แล้วก็เป็นอีกหลายๆเคสที่ผมเองมีโอกาสได้นำเสนอ เอ่อกับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ นอกจากนั้นยังได้พบกับผู้นำหมายเลขหนึ่งนะครับ เอ่อพี่ทักษิณแล้วก็ผู้นำทางภาคเหนือก็คือเอ่อพี่ล่านะครับ หรือพี่มิ่งสิทธิ์นะครับ สมาชิกและก็ท่านผู้ชมทางบ้านครับ นี่คือเคส แล้วได้สัมภาษณ์กันสดๆนะครับ ถ้าเชื่อ ลองนำผลิตภัณฑ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฮปปี้ ยะนาง แล้วก็ Enjoy Plus นะครับ ไปดื่มไปทานลองดูนะครับ ใครที่เป็นป่วยเป็นโรคอะไรต่างๆ ที่กล่าวมาแล้ว หรือ โรคอื่นๆก็ตาม ต้องพิสูจน์ด้วยตัวท่านเองครับ แล้วก็ใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมในการรับฟังวันนี้ ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเห็นผลและได้ผลท่านต้องทดลองดื่มด้วยตัวของท่านเอง จะเป็นผลดีที่สุดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามที่นี่คือวัดป่าแดง แล้วก็ผมนั่งอยู่กับ ท่านเจ้าอาวาสซึ่งเป็นที่เคารพนะครับของ ชาวบ้าน ในอำเภอแม่อายที่แห่งนี้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกจากคำให้สัมภาษณ์ของท่านล้วนแล้วแต่เป็นความจริงทั้งสิ้นนะครับ ส่วนหนึ่งครับที่วัดป่าแดงนี้นะครับ ก็ มีการสร้างพระธาตุด้วยใช่ไหมครับ ผมเองก็มีโอกาสได้ร่วมทำบุญกับท่าน แล้วก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านผู้ชมทางบ้านมีโอกาสแวะ เวียนนะครับ มาเยี่ยมเยียนที่วัดป่าแดงอำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ ร่วมสร้างพระธาตุร่วมสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันครับ เพื่อเป็นบุญกุศลสำหรับทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมเองต้องขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณท่าน พระอาจารย์นะครับวิษณุเป็นอย่างสูงที่ได้ให้โอกาสบริษัทเอเชียนโอท็อปเน็ตเวิร์กมาถ่ายทำคำให้สัมภาษณ์วันนี้ แล้วก็โอกาสหน้าโอกาสต่อไปครั้งต่อไปผมก็จะได้มีโอกาสนำสมาชิกนะครับ แล้วก็ญาติโยมขึ้นมา กราบนมัสการพระอาจารย์ แล้วก็มาร่วมทำบุญกับ พระอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตนมัสการพระอาจารย์ครับ
เจริญพรนะโยม
ครับ ก็กราบลากันไปก่อนครับท่านผู้ชมครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ